แต่คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่อง การบำรุงรักษาของ แต่คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่อง การบำรุงรักษาของตัวนี้ด้วยไหนๆเราก็แกะออกมาแล้วนะครับ ตัว disc พวกนี้ จำเป็นต้องมีการหล่อลื่นนะครับจำเป็นต้องมีการหล่อลื่น จุดที่คุณจะลงน้ำมันได้คือแผ่น disc ตัวนี้นะครับแผ่น disc ตัวนี้ที่คุณจำเป็นต้องลงน้ำมันนะครับเพื่อที่ให้เขาสามารถยืดขยายได้ปกตินะครับ ส่วนตัวด้ามนะครับไอ้ตัวก้านตัว ท่อนหลักนะครับเรียกว่าท่อนหลักกันท่อนหลักท่อนปลายนะครับท่อนหลักเนี่ยตรงนี้ไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้องมาใส่น้ำมันอะไรเลยนะครับไม่มีความจำเป็นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับคุณจะเห็นว่ามันจะเป็น จุดที่มันนูนขึ้นมานะครับโซนนี้นะครับจุดที่มันนูนขึ้นมานะครับ โซนตรงนี้ ไม่ควรจะใส่น้ำมันนะครับโซนตรงนี้ไม่ควรใส่น้ำมัน เนื่องจากว่าอะไรนะครับเนื่องจากว่า โคนตรงนี้มันจะมาหยุดอยู่ที่ประมาณนี้นะครับและตรงจุดที่โคนตัวนี้หยุดเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่า O-ring อยู่นะครับ O-ring อยู่ ตรงนี้ทำให้ตัวกระบอกข้างหน้าของตัวท่อนกลางไอ้ท่อนหลักของเขาครับไม่คลอนไม่ขยับฉะนั้นมันต้องการการ fitting ไม่ต้องการความลื่นฉะนั้นน้ำมันไม่มีผลไม่มีประโยชน์กับมันนะครับและยิ่งจะทำให้เศษฝุ่นเศษสิ่งสกปรกเข้ามาติดตรงนี้แล้วเกิด damage หรือทำให้แผ่นยางตรงนี้ขาดฉีกได้ง่ายอย่างเช่นฝุ่นทรายหรืออะไรที่คุณไม่ได้เช็ดมันนะครับเข้ามาดึงเข้าดึงออกดึงเข้าดึงออก ตรงนี้ จะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้เร็วขึ้นนะครับฉะนั้นต้องแห้งหลีกเลี่ยงแต่เช็ดทำความสะอาดให้มันไม่มีฝุ่นจับแค่นั้นเพียงพอนะครับ คราวนี้เราจะลงน้ำมัน ที่ไหนบ้างใน tube นะครับใน tube ตรงนี้คุณลงน้ำมันได้นะครับเพื่อที่ว่าอะไรส่วนที่มันจะเสียดสีระหว่างเดินทางออกมา ลดน้อยลงนะครับคุณใส่ในจุดที่มันเสียดสีหรือเดินทางหรือ friction อย่างนี้ลงน้ำมันได้แต่บางๆเพียงพอไม่จำเป็นต้องเยิ้มนะครับเช็ดลงไปแล้วใช้ผ้ารูดให้มันเป็นคราบบางๆก็เพียงพอแล้วนะครับ ส่วนใน disc อีกอันหนึ่งที่มันอยู่ตรงปลายนะครับที่อยู่ตรงท่อนปลายนะครับ คุณก็หดมันกลับมา แล้วก็ หยอดน้ำมันนะครับ หยอดน้ำมันเข้าไปตามร่องนี้นะครับหยอดน้ำมันเข้าไปตามร่องนี้พอประมาณหรือนะครับหรือ คุณชโลมน้ำมันบนแท่งเหล็กแท่งนี้นะครับคุณชโลมน้ำมันบนแท่งเหล็กแท่งนี้แล้วคุณก็ใส่เข้าไปนะครับมันก็จะไหลไปจนสัมผัสกับหน้า disc ด้วยเพราะว่าเราต้องการ ความลื่นของตัว disc กับก้านให้มัน friction น้อยที่สุด แต่ถ้าคุณใส่น้ำมันจนกลายเป็นคราบจระบีหรือว่าน้ำมันข้นนะครับ มันก็จะหนืดและคุณก็จะเปิดยากขึ้น เพราะนั้นน้ำมันมันควรเป็นน้ำมันที่เหมือนเป็นชั้นแผ่นฟิล์ม น้ำมันที่มี เป็นเคมีที่มันแห้งตัวนิดนึงนะครับ เกิดความลื่นนะครับ อาจจะใช้เป็นซิลิโคน แบบ ผิวบางๆ และเช็ดออกด้วยผ้าก็ได้ครับ ส่วนสำคัญนะครับ จุดนี้มันจะยังคงเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับยางอยู่ มันเป็น O-ring นะครับ ฉะนั้น หลีกเลี่ยงน้ำมันที่มีผลกับยางนะครับ จุดนี้จุดเดียวที่ sensitive ของเขานะครับ หลีกเลี่ยงน้ำมันที่มีผลกับยาง ผมประกอบกับจริงๆแล้ว เช็คสปริงนะครับ เข้าร่องไหม เช็คความตึงมือนะครับ เสียบก้านเข้าไป ดิสยูนะครับ เก็บเข้าทูบนะครับ หมุน end cap ปิด นี่คือ SP Talon Infinity ตัวใหม่นะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ ผลิตภัณฑ์ของ ASP นะครับซึ่งนอกเหนือจากดิ้วแล้วยังมีกุญแจมือมีกุญแจมือ training มีอุปกรณ์ training ต่างๆมีดิ้วซ้อมมีเป้าตีนะครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถติดต่อ นะครับสั่งซื้อดูของได้ที่ Valor Tactical ได้ทุกช่องทางครับ